บทที่ เก้าสิบสอง ผู้ชมรายการมีเท่าไหร่กันแน่ ในตอนบ่ายชาวเน็ตที่นั่งรออยู่หน้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อรอเวลาคลิกที่ลิงก์เพื่อเข้าห้องถ่ายทอดสดทันทีที่พวกเขาให้กดเข้าห้องถ่ายทอดสดได้ เจ้าหน้าที่หลังเวทีของกลุ่มรายการเฝ้าดูจำนวนคนในห้องที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่สบายใจ คุณต้องรู้ว่าหลังจากที่ห้องถ่ายทอดสดของกูจือซางจบสิ้นลง และกลายเป็นที่นิยมในตอนเช้า กลุ่มรายการของเขาก็ถูกชาวเน็ตไล่ล่าและแสดงความไม่พอใจ โชคดีที่ผู้ชมที่เดินผ่านไปผ่านมาเพียงแค่ระบายความไม่พอใจ ที่ไม่สามารถเข้าร่วมในการถ่ายทอดสดได้ แต่พวกอันธพาลที่สงสัยอย่างมากเกี่ยวกับรายการเลื่อนลอยเปิดโลกวิญญาณ และแฟนแอนตี้ที่ดื้อรั้นของกูจือซางก็ฉวยโอกาสโจมตี โดยบอกว่ากลุ่มโปรแกรมของพวกเขาซื้อการค้นหาที่ร้อนแรง แม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็ครอบครองทรัพยากรสาธารณะ สร้างความตื่นตาตื่นใจและอื่นๆด้วยเหตุนี้แฟนๆของกูจือซางจึงโกรธมาก โดยกล่าวหาว่าโปรดิวเซอร์ของรายการเป็นคนไม่ดี และถูกใส่ร้ายว่าปล่อยให้กูจือซางหยุดรายการลง โชคดีที่เซิร์ฟเวอร์ไม่ล่มในครั้งนี้ แม้ว่าจะยังคงมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างหมายเลขวิ่งที่แสดง และจำนวนจริงของผู้ที่ออนไลน์อยู่เบื้องหลัง แต่ก็ราบรื่นกว่าในตอนเช้ามาก ลีเฉิงเหอผู้อำนวยการในสตูดิโอปาดเหงื่อและพูดไม่ออกเล็กน้อย ต้องมีบางอย่างผิดปกติกับเซิร์ฟเวอร์นี้ การเข้าชมเกือบหนึ่งร้อยล้านคน นี่เกือบหนึ่งในสิบของจำนวนทั้งหมดของผู้คนในอาณาจักรเซี่ย และมันก็เกินจริงเกินไป ผลิตภัณฑ์ของบริษัทใดที่เราเช่ามานั้นไม่น่าเชื่อถือเกินไป ผู้ช่วยผู้กำกับรู้สึกแบบเดียวกัน โชคดีที่ข้อมูลนี้ไม่รั่วไหล ไม่เช่นนั้นถ้ามีคนเห็นข้อมูลนี้ทางอินเทอร์เน็ตและทีมผู้ผลิตอื่นๆ พวกเขาจะคิดว่าเราจ่ายเงินให้คนอื่นไปเท่าไหร่ และพวกเราจะไม่ถูกเยาะเย้ยจนตายเลยหรือ สิ่งที่เธอและคนอื่นๆไม่รู้ก็คือหลังจากการถ่ายทอดสดช่วงเช้า กลุ่มแฟนคลับอย่างเป็นทางการได้ออกประกาศร่วมกัน ผู้โพสต์เป็นแฟนที่รู้จักกันดีของกูจือซาง หม่าเมียน เพื่อให้แน่ใจว่าเครือข่ายสมดุลระหว่างหยินและหยาง และรักษาการออกอากาศปกติของการถ่ายทอดสด ได้ขอให้วิญญาณพนักงานของแผนกพัฒนาเครือข่าย แก้ไขกลไกความคิดเห็นของซอฟต์แวร์ถ่ายทอดสด วิญญาณแต่ละตัวโพสต์ได้ในการถ่ายทอดสดหนึ่งครั้ง และมีโอกาสกดไลค์ได้เพียงครั้งเดียวภายในหนึ่งชั่วโมง โปรดใช้อย่างระมัดระวัง และเป็นแฟนวิญญาณที่มีอารยธรรมและเป็นมิตร นอกจากนี้ยังวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมที่ไร้เหตุผลของวิญญาณบางตน ที่พยายามแอบออกจากยมโลกไปที่หยางเจี้ยน เพื่อทำร้ายแฟนแอนตี้ในห้องถ่ายทอดสดของซางซาง เนื่องจากไม่เพียงละเมิดกฎของยมโลกเท่านั้น พฤติกรรมนี้ที่จะทำลายชื่อเสียงของแฟนวิญญาณในยมโลก ทางวังราชาแห่งยมโลกจึงออกคำเตือนและบทลงโทษเพื่อเป็นอุทาหรณ์ จากการประกาศนี้ แฟนวิญญาณหลายคนพบว่าความคิดเห็นและไลค์ของพวกเขาถูกจำกัด เพื่อให้แน่ใจว่า เครือข่ายการถ่ายทอดสดที่เปราะบางของหยางเจี้ยน จะทำงานเป็นปกติ หลังจากการแสดงเริ่มขึ้น พิธีกรเดหลิวสวมสูทและถือไมโครโฟน และแสดงรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาหน้ากล้อง สวัสดีตอนบ่ายผู้ชมและเพื่อนๆ ในที่สุดการถ่ายทอดสดของรายการก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหลังจากผ่านไปแปดวัน หลิวแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นผู้เข้าแข่งขันของเราแก้ปัญหาโรคที่รักษายาก และแสดงทักษะของพวกเขาอีกครั้ง ก่อนการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มอย่างเป็นทางการจะเริ่มขึ้น ผมต้องประกาศบางอย่างให้ทุกคนทราบ ขณะนี้โปรแกรมกำลังดำเนินอยู่ในตอนที่หก และหลังจากวันนี้โปรแกรมจะเหลือผู้เล่นเพียงห้าคนเท่านั้น สี่คนสุดท้ายสามอันดับแรก และแม้กระทั่งแชมป์ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนได้แสดงความสามารถและไฮไลท์ในรายการที่แล้วมาอย่างมากมาย ไม่ว่าฝ่ายใดจะเสียตำแหน่งในการแข่งขันครั้งต่อไป พวกเขาล้วนเป็นมหาอำนาจด้านอภิปรัชญาที่คู่ควร ข้อความหน้าจอ ห้าห้าห้า ตั้งแต่ซูฟูจากไป เจ้าภาพก็กล้าอวดว่าทุกคนในการแข่งขันนั้นยอดเยี่ยมมาก คนที่อยู่ได้ตอนนี้คือมีความสามารถสูงจริงๆ พูดตามตรงฉันคิดว่าผู้เล่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดนั้นมีความสามารถห่างชั้นกับผู้เล่นคนอื่นๆ ในความเป็นจริงแล้วคนส่วนใหญ่รู้ว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ในท้ายที่สุดทีนี้มาลุ้นรองชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับสองกัน สองคนนี้ก็มีโบนัสด้วย เสียงของต้าหลิวยังคงอ่านบทพูดทางไกล ณ จุดนี้ของการแข่งขัน การโหวตที่อยู่ในมือของผู้ชมทุกคนมีความสำคัญมาก เพื่อช่วยให้ทุกคนเข้าใจความสามารถของผู้เล่นแต่ละคนอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเพื่อลดข้อโต้แย้งของผู้เล่นห้าอันดับแรก อย่างน้อยที่สุดทีมงานรายการจึงตัดสินใจแทรกเกมพิเศษหลังจากเกมกลุ่มนี้ และตั้งแต่โปรแกรมถัดไป กระบวนการแข่งขันของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน การแข่งขันรอบพิเศษจะมีขึ้นในเวลา สิบโมงเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อนๆผู้ชมทุกท่านโปรดตั้งใจชม ตอนนี้เราจะเริ่มการแข่งขันแบบทีมชุดแรก พิธีกรปล่อยข่าวหนักสองข่าวนี้ โดยไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าเกี่ยวกับการเปลี่ยนระบบการแข่งขันและการแข่งขันเพิ่มเติม ซึ่งทำให้ผู้ชมหลายคนในห้องถ่ายทอดสดประหลาดใจในทันที และข้อความก็ถูกบังด้วยหน้าจอกระสุน และจุดสนใจของคนส่วนใหญ่ก็คือ หลังจากการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของวันนี้จบลง พรุ่งนี้ยังมีอะไรให้ดูอีก เมื่อผู้ขอความช่วยเหลือคนแรกปรากฏตัวขึ้น และเดินไปที่สถานที่ถ่ายทำการพูดคุยเรื่องระบบการแข่งขันในข้อความก็น้อยลงมาก ค่อนข้างน่าแปลกใจที่ผู้ขอความช่วยเหลือมาที่งานแสดงเพียงลำพัง โดยไม่มีครอบครัวมาด้วย เธอสวมชุดลายดอกผมของเธอถูกถักเปียไว้บนบ่า ใบหน้าของเธอดูอ่อนโยนและสวยงาม เดหลิวจับมือกับเธอ นี่คือบุคคลที่ขอความช่วยเหลือในเกมแรกของเราในวันนี้ นามสกุลของเธอคือหลิว สวัสดีทุกคนหน่อยครับคุณหลิว นางสาวหลิวเม้มปากและยิ้ม จากนั้นโบกมือให้กล้องอย่างน่ารัก สวัสดีทุกคน โอ้พี่สาวคนสวยดูอ่อนโยนมาก ทีมของการแข่งขันกลุ่มครั้งก่อนเกี่ยวข้องกับเด็กๆและตุ๊กตาทุกตัวที่มาก็ป่วย ครั้งนี้เธอมาคนเดียว ไม่ทราบว่าเป็นกระทู้ของกลุ่มโปรแกรมอะไรครับ เดหลิวเอาล่ะเราจะเชิญผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเราขึ้นมาบนเวที และขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสองไปซี วันนี้ไปซีสวมเสื้อเชิ้ตผ้าซาตินสีดำซึ่งทำให้ผิวของเขาดูขาวขึ้น ทันทีที่เขาเล่น เขาเดินไปหามิตรหลิวและขอให้อีกฝ่ายจับมือเขา หลังจากสังเกตและสัมผัสเป็นเวลาสองนาที เขาก็ส่ายหัวและพูดว่า ร่างกายของเธอค่อนข้างแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหรือภัยพิบัติร้ายแรง แต่มันปนเปื้อนด้วยพลังชิหยินที่ร้ายแรง คุณต้องเคยพบเจอเรื่องแปลกๆมาบ้าง เช่นการพบกับวิญญาณ นางสาวหลิวพยักหน้ายืนยันคำพูดของเขา จากนั้นไปซีก็ขอให้เจ้าภาพยกเลิกการแสดง เขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ความสามารถของไปเซียนที่ได้รับเชิญมา คือการรักษาโรคและรักษาคน การดูวิญญาณไม่ใช่จุดแข็งของผม ผมยังไม่อยากเสียเวลาผู้เล่นคนที่อยู่ข้างหลัง เชิญพวกเขาออกมาเถอะ หลังจากพูดจบเขาก็หันศีรษะและออกจากฉาก ข้อความหน้าจอ ไปซีกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ลองดูเหรอ ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นก็ไม่เก่งทุกอย่าง เสี่ยวซีพูดถูก การดูแลที่ดินของคุณดีกว่าการเสแสร้งเป็นวิญญาณในทุ่งที่คุณไม่รู้จัก เขาเป็นหมอที่แข็งแกร่งแต่การต่อต้านวิญญาณนั้นอ่อนแอ ในระหว่างการออกอากาศสดเมื่อเช้านี้เขาช่วยให้คนสี่คนไปพบแพทย์ และไม่มีอะไรผิดเลย แบบนี้ไม่ได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งของเขาหรอกหรือ เด็กคนนี้มีเสน่ห์และมีบุคลิกดี เดหลิวไม่ได้คาดหวังให้เขาพูดตรงๆและเขาไม่รู้ว่าจะตอบคำนี้อย่างไรอยู่พักหนึ่ง หลังเวทีของกลุ่มรายการส่งสัญญาณให้เขาไปต่อ เขาจึงไอเบาๆแล้วพูดว่า ผู้เข้าแข่งขันไปซีเห็นว่าคุณหลิวพบเข้ากับวิญญาณ ด้วยเหตุผลเฉพาะเขาบอกว่านี่ไม่ใช่สาขาที่เขาเชี่ยวชาญ ดังนั้นเขาจึงยกเลิกการแข่งขันแบบทีมโดยสมัครใจ ต่อไปขอเชิญผู้เข้าแข่งขันคนที่สองของเราในวันนี้ หมายเลขเก้า เฮมิตู เมื่อเฮมิตูปรากฏตัวบนเวที เขาสวมชุดเก่าและยังคงสวมแว่นกันแดดที่เขาสวมในตอนที่แล้ว เมื่อเขามาถึงสถานที่ถ่ายทำ เขาเห็นว่านางสาวหลิวเป็นคนเดียวที่อยู่นอกเหนือจากเจ้าบ้าน ดังนั้นเขาจึงรู้ว่าบุคคลนี้คือคนที่ขอความช่วยเหลือ หลังจากมองคุณหลิวขึ้นขึ้นลงลง เขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ขยับเข้ามาใกล้แล้วพูดว่า ออร่าบนร่างกายของคุณน่าสนใจทีเดียว เมื่อผมเห็นมันเป็นครั้งแรก มีหมอกสีขาวจางๆรอบตัวคุณ และอารมณ์ของคุณก็ค่อนข้างบริสุทธิ์ ถ้านั่นคือทั้งหมด ผมคงคิดว่าคุณเป็นคนใจดีและเรียบง่าย แต่เมื่อสังเกตให้ดี ผมพบว่าคุณยังมีวิญญาณที่แข็งแกร่งมาก ต้าหลิวถามว่า เป็นวิญญาณหรือ ไม่จำเป็นมันอาจไม่ใช่วิญญาณ แต่เป็นวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ในโลกนี้ด้วยวิธีที่ผิดปกติ มันผสมผสานกับลมหายใจของคุณมาเป็นเวลานาน ประมาณห้าหรือหกปี คุณเคยเลี้ยงวิญญาณร้ายบ้างไหม เฮมิตุรีตาของเขาแล้วถาม เดหลิวมองไปที่นางสาวหลิวด้วยความประหลาดใจ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าหญิงสาวที่ดูภายนอกอ่อนโยนจะปนเปื้อนด้วยสิ่งเหล่านี้ นางสาวหลิวรีบโบกมือและปฏิเสธอย่างหนักแน่น เมื่อสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของเขา ฉันไม่ได้เลี้ยงวิญญาณร้ายที่คุณพูดถึง ไม่เคยเลย แม้ว่าเธอจะไม่ยอมรับ แต่เฮมิตูไม่คิดว่าประสาทสัมผัสของเขามีความผิดปกติ และยืนยันว่าเขาตรวจพบออร่าวิญญาณที่เกี่ยวข้องบนร่างกายของเธอ หลังจากที่เฮมิตูจากไป ต้าหลิวก็ถามนางหลิวอีกครั้ง ครั้งนี้ดูเหมือนเธอจะคิดได้ และหลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง เธอยิ้มแล้วพูดว่า จะว่ายังไงดีอาจารย์สองคนก่อนหน้าบอกว่าฉันโดนวิญญาณร้าย ฉันรู้ตัวเองดีถึงมารายการนี้ แต่มันคือฉันไม่ได้เลี้ยง ฉันรู้ว่าเขาอยู่ในบ้านฉันตลอดเวลา เขาอยู่เคียงข้างฉันมาสี่ห้าปีแล้ว เดหลิวกล่าวอีกในหนึ่ง คุณรู้ถึงการมีอยู่ของเขา รู้แม้กระทั่งว่าเขาเป็นใคร และทำไมถึงมารบกวนคุณเอง นางสาวหลิวยิ้มโดยไม่ปฏิเสธ ใช่อาจารย์คนก่อนพูดถูก เขาคือเพื่อนเก่าของฉันเมื่อ ห้าถึงหก ปีก่อนจริงๆ แล้วนี่คือบุคคลในอดีตที่คอยรบกวนเธอ น้ำเสียงของหญิงสาวดูเหมือนจะไม่กลัววิญญาณตนนี้มากนัก ต้องมีเรื่องราวในอดีต ผู้เล่นสองคนติดต่อกันออกจากสนามอย่างรวดเร็วหลังจากลงสนาม และพวกเขาไม่เห็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนัก ผู้ชมบางคนในห้องถ่ายทอดสดมีความกังวลเล็กน้อย ในเวลานี้เดหลิวกล่าวว่า ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปที่จะปรากฏตัวคือปรมาจารย์ซุนอี้ชิงผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่ง ผมสงสัยว่าเขาจะนำความก้าวหน้าครั้งใหม่มาให้เราได้หรือไม่ ซุนอี้ชิงซึ่งยังคงสวมชุดเสื้อคลุมสีเทาเรียบง่าย ขมวดคิ้วทันทีที่เห็นนางสาวหลิว หลังจากปรากฏตัวบนเวที เขาถอดดาบออกจากเอว และในขณะเดียวกันก็หยิบยันสีเหลืองออกมาจากกระเป๋าของเขา เมื่อเห็นสิ่งนี้ต้าหลิวถามอย่างสงสัย เกิดอะไรขึ้น อาจารย์ซุน มีวิญญาณอยู่ข้างผู้หญิงคนนี้และมันตามเธอมา ดวงตาของเดหลิวเบิกกว้าง ตอนนี้เหรอ ที่นี่เหรอ ถูกต้อง ซุนอี้ชิงกล่าวว่า ผมพบว่ามันแปลกที่มันไม่ใช่วิญญาณที่ทรงพลังมาก แต่ค่อนข้างอ่อนแอ ในดวงตาที่สว่างเห็นวิญญาณของเขา วิญญาณตนนั้นไม่ใช่วิญญาณที่โศกเศร้าหรือวิญญาณที่ดุร้าย แต่เป็นเพียงความยึดติดที่อธิบายไม่ได้ หลังจากผ่านไปหลายปี เช่นเดียวกับพลังหยางของสิ่งมีชีวิต มันโดนแสงแดดจากภายนอกและสิ่งอื่นๆก็อ่อนแอลงมาก เหลือเพียงเงาโปร่งแสงเล็กน้อย มันไม่สามารถแสดงออกได้อีกต่อไป และทำได้เพียงติดตามนางสาวหลิวด้วยความยึดติดที่ยังไม่จางหายไป ไม่น่าแปลกใจที่ไปซีเห็นมัน แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกถึงมัน แม้ว่าเขาจะเป็นสัตว์เทพยดาที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้ แต่เขาก็ต้องสามารถสื่อสารเพื่อรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้ วิญญาณที่อ่อนแอจนแทบจะสลบไปไม่ต้องพูดถึงเรื่องการสื่อสาร มีเหตุผลว่าวิญญาณเหล่านี้ไม่มีอารมณ์ด้านลบที่รุนแรง และพวกเขาไม่ประสบความอัปยศอดสูใดๆ แม้ว่าพวกเขาจะมีความคิดถึงและหลงไหลในโลกบางส่วน แต่โดยทั่วไปแล้วพวกเขาไม่สามารถทนต่อการเรียกร้องของกฎแห่งสวรรค์และโลกหลังความตายได้ และวิญญาณของพวกเขาจะกลับสู่ยมโลก ไม่มาอยู่กลางแดดแบบนี้ แม้แต่ซุนอี้ชิงก็เห็นวิญญาณแบบนี้เป็นครั้งแรก มันเกือบจะไม่ก้าวร้าวและภัยคุกคามก็อ่อนแอมาก และไม่เคยทำอันตรายต่อผู้คนที่มันตามอยู่เลย เขาพูดอย่างครุ่นคิด ดูเหมือนว่าวิญญาณตนนี้ไม่เคยเข้าร่างผู้หญิงคนนี้ เพราะร่างกายของคุณหลิวยังค่อนข้างแข็งแรง มันติดตามคุณมาหลายปีแล้ว และมันก็ไม่หายไปในช่วงเวลานี้ วิญญาณมีพลังบุญมากหรอกหรือ มิน่าล่ะผมถึงบอกว่ามันมาตอนกลางวันได้อย่างไร เพราะพลังบุญคุ้มครองนี่จึงอธิบายได้ ซุนอี้ชิงลดดาบของเขาลงเล็กน้อย เมื่อเขาเห็นแสงสีทองเล็กน้อยอยู่ในร่างวิญญาณที่จางๆเขาถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทำไมคุณถึงมาตามผู้คนที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ คุณไม่ต้องการกลับชาติมาเกิดหรอกหรือ ในเวลานี้นางสาวหลิวออกมาจากความงุนงง และเข้าใจความหมายของการสนทนาระหว่างซุนอี้ชิงและเดหลิวในตอนนี้ รูม่านตาของเธอขยายออกด้วยความประหลาดใจ ทันใดนั้นเธอก็หันหน้ากลับไปมองด้านข้างของเธอ แต่เธอมองไม่เห็นอะไรเลย ได้ยินเพียงซุนอี้ชิงพูดว่า ในเมื่อคุณมีบุญมาก ก็แสดงว่าคุณเคยทำความดีไว้มากมาตลอดชีวิต และจะได้ไปเกิดในภพที่ดี ทำไมคุณจึงไม่ยอมจากไป บุญของคุณจะหมดไปได้ถ้ายังไม่ไปตามกฎแห่งยมโลก มนุษย์และภูตวิญญาณมีเส้นทางที่แตกต่างกัน ผู้หญิงคนนี้ก็มีเส้นทางของเขา เมื่อบุญสุดท้ายในร่างกายของคุณหมดไป คุณจะดูดซับพลังในร่างกายของเธอเอง และจะส่งผลต่อออร่าของเธอทั้งโชคและสุขภาพ อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาพูดจบ เงาโปร่งใสที่อยู่ข้างหลังนางสาวหลิวยังคงไม่ขยับเขยื้อน ซุนอี้ชิงพูดต่อในตาของเขาฉายแววเย็นชา ในเมื่อคุณไม่ฟังคำเกลี้ยกล่อมของผม ผมจึงได้แต่แทงคุณให้ตาย เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะแทงวิญญาณด้วยดาบ จู่ๆนางสาวหลิวก็ยื่นมือไปขวางไว้ และพูดด้วยความตื่นตระหนกว่า อย่า อย่าทำร้ายเขา ซุนอี้ชิงทิ้งอาวุธวิเศษ ขมวดคิ้วด้วยความงงงวย คุณหลิวคุณหมายความว่าอย่างไร คุณไม่ได้มาในรายการเพื่อแก้ปัญหานี้หรือ น้ำเสียงของนางสาวหลิวขมขื่น ก็จริง แต่ฉันไม่อยากให้เขาเจ็บและทำไม่ได้ ภายใต้ดวงตาที่น่าสงสัยของซุนอี้ชิงและเดหลิว ดวงตาของเธอเป็นสีแดง และเธอกระซิบถึงรอยแผลเป็นที่ฝังอยู่ในใจของเธอเป็นเวลานาน เพราะฉันรู้สึกละอายใจ ฉันกับเขาเคยเป็นแฟนกันเมื่อตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ และเขาก็จากไปเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว เขาจากไปเพราะฉัน ฉันเป็นคนฆ่าเขา